สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาฟังเพลงของ ThreeManDown เพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลง
คุยคนเดียวเก่ง
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ GeneLab
สาม
เขาดาว
โอ้หลายวันแล้วนี่
เออฮะชายหนุ่มคนนี้ส่งข้อความออกไปตลอดหนึ่งร้อยสิบสามวัน ว้าวอ๋อก็นับวัน
สามเดือนกว่าไหม
เขาไม่เคยได้รับการตอบกลับ
ทะเลก็อยู่ตรงหน้าไม่ล้างหน้าหน่อยเหรอ มันแบบ
แต่มันจะเหนียวนะ น้ำทะเลมันเหนียวอ่ะ
แชทมันหนักขวา แต่คือถ้าโยนขวดไปอ่ะ พี่ก็สงสัยนะ เพราะว่า
เออเพราะน้ำมันตีขึ้นมาตีจะอืม
คลื่นมาซัดเข้ามา อ้าวขวดเปล่า
อ้าวเพราะมีคนเก็บไปแล้วทักทักเขาทำอะไรอยู่อ่ะกินข้าวยัง
หนักขวาว่ะ
ฝันดีผีรอบเตียง
อะไรฉันชอบจังเลย
วันนี้มีเพื่อนมาหาด้วยแหละ
ควรจะกลับไปกับเพื่อนนะคะ โอ้ I mean you
I miss you เธอรู้ไหมที่นี่สวยมากเลย โอ
โอ้ยหนักข้วามากตอนนี้
ใช่ ตอบเล่าหน่อยจี้ยังไม่ตอบเลย เงียบกริบ อ่านนะ แต่ไม่ตอบจ้า เออ นี่ไงตอบมาแล้ว มีโบด้วยอ่ะ
อีบ้าเอ้ย
แต่อย่างน้อยเธอก็ตอบ อ้าว กลับไปกับเพื่อนสิโว้ย
เพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าแล้วทำไมไม่เอาไปด้วย
สร้างเรือเหรอ สร้างแพ
เออ โอ้โห
โอ้อุ้ยโอ้ยว้าวนี่ไงก็คือแบบว่า มีข้อความ
เอา
อ้าว สรุปว่าแค่ส่งจดหมายไปโธ่เอ้ย ชอบความแบบมุ่งมั่นจะส่งต่อไป
ส่งส่งไปเถอะ
เออ
ยักษ์ใหม่แบบไม่แคร์เจ็ดปีผ่านไป
เจ็ดปีผ่านไป เขาก็ยังไม่เติมเลยเศร้าอ่ะคุยคนเดียวเก
คุยคนเดียวเก่่ง
ง
ได้รับคำชม
เออ คุยคนเดียวไม่เป็นไร
เอ อ
เออ
ยิ้มแก้มแทบปี มันน่ารัก
เพลงน่ารัก MV ก็น่ารัก
เมื่อก่อนมันรักเขาข้างเดียวเหมือนเกียวเชื่อเดี๋ยวนี้ต้องเป็นรักเขาข้างเดียวเหมือนแชท
หนักขวา
เป็นใช่ไหมเรา
อย่างน้อยอ่ะเราเราทักเขาไปอ่ะแชทหนักขวาก็โอเคแต่แบบ
แค่ให้เขาขึ้นว่าลีดอะไรอย่างเงี้ย
เออแค่ลีดเราก็สุขใจแล้วเห็นไหมพอเขาตอบว่าอ่ามันคือแบบว่าปิ่มใจโอ้ยอย่างน้อยฉันก็ทำสำเร็จเขาตอบมาข้อความเดียวก็โอเคใช่
สมัยพี่มันไม่มีแชทเนี่ย มันคือต้องแบบว่ากดโทรศัพท์แล้วก็เอ้ยพูดพูดพูดอยู่คนเดียว อีกคนนึงก็เงียบเหมือนใน MV นานๆจะอืมประมาณเดียวกัน ใน MV เจ็ดปีผ่านไปพิมพ์กลับมาว่าคุยคนเดียวเก่ง
<laughs> คุยคนเดียวเก่ง
อันนี้คือชนะเลย
ชมใช่ไหมวะ
เราเข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดี เดี๋ยวฝาก Link ไว้ให้ไปชมไปฟังกันข้างล่างนะคะ ยังไงอย่าลืมกดเข้าไปฟังกันด้วยนะคะ เพลงคุยคนเดียวเก่งของ ThreeManDown ค่ะ จากค่าย GeneLab นะคะ
จีแลบ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไปสวัสดีค่ะ